ว้า เล่นน้ำกับน้องปลายฟ้าสบายเลยว้าวสบายสบายเลย
ลงมาเล่นเลย
สบายสบายเลยโอ้โห โอ้โหโอ้โหสงกรานต์จ้าสงกรานต์ สงกรานต์เลย ว้าวเอาสบู่มาสบู่มาแล้ว สบายเลยจ้าเล่นน้ำสบายเลย โอ้ ออกหน้าได้สบายเลย สบายสบายเลย ว้าวว้าว โอ้โห มาทางนี้ดิ
เอ๊ะ
น้องไปด้วยน้องไปด้วย
ดาวก็ โอ้ยดาวก็หู
หมูสองตัว หมูสองตัวค่ะ สบายสบายสบายเลย เล่นน้ำสบายเลย น้องปลายฟ้าดิสบายเลยจ้ามาเล่นน้ำด้วยกันเลย สบายเลย สบายเลย น้ำตกสบายจริงๆ ว้าวว้าวว้าว เย็นสบายเลยน้องปลายฟ้า บนดาดฟ้าเลยจ้า
หายใจไม่ออกแล้วเนี่ย
บาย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  เล่นน้ำด้วยกันได้เจ้า เต้นเลยเต้นเลยดึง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  ดึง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  เล่นน้ำบนดาดฟ้าสบายสบาย ดึงดึงดึงโอ้โหโอ้โห อย่างนี้ละค่ะสวยค่ะสวย เนี่ยสวยมากเลยค่ะ ว้าว นี่ถ้าถ่ายอย่างนี้ก็จะเห็นน้ำพุแบบนี้
ย่าวางเลย
บนดาดฟ้าจ้า
ย่าเอานั้นวางเลยอันนั้นวาง
ค่ะเอาวางนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่วางนะ
อ๋อโอเคนี่
ย่ามาเล่นกัน
สบายสบาย
เฮ้ยอันนี้มันเหมือนสปาเลย
สบายสบายเลย เด้อมาเด้อเล่นน้ำกับน้องปลายฟ้าจ้าสระผมไปเลย สระผมไปเลย
น้องปลายฟ้านอนเลย
ปลายฟ้าก็นอนไปเลยนี่จ้ะ สบายสบายเลยเล่นน้ำ เล่นน้ำกันเลยจ้าเนี่ย อืมผมผมผม ผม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  เล่นน้ำนะเจ้าสนุกสนานจ้าเล่นน้ำสงกรานต์เลยจ้า สบายเลยจ้า เล่นน้ำสงกรานต์บนดาดฟ้า น้องปลายฟ้า ว้าวสบายเลยใช่ไหม
สบาย
จ้ะผมเอ้ สนุกสนานกันเลยป่าเล่นน้ำสงกรานต์ไปเลยจ้า มันแดดแต่ต้องถ่ายอย่างนี้ นี่นะเจ้า ดอกไม้
เอาลงมาดิ
งามงาม
ได้ปลามาเพิ่ม
ตามมาเพิ่มเลย
ก็ได้ของเล่นมาเพิ่ม ย่านี่
อืม
นี่
ไหน โอ้พอละ
ลูกโป่งมาหน่อยเอ๊ะทำไมอันนี้มาหน่อยจัง
อืม
ว้ายนั่น
ลูกมะนาว นี่ก็จะเป็นใบกะเพรานะเจ้าต้นกะเพรางามๆทั้งนั้นเลยเจ้า
เดี๋ยวเราไปดำหาปลากันนะ เดี๋ยวเราไปดำหาปลากัน
นี่จ้า ต้นกะเพรา แล้วมีดอกไม้สวยๆเนาะเจ้า
นี่อันหนึ่ง
สนุกสนานเลยน้องปลายฟ้านะเจ้า เล่นน้ำสงกรานต์
นี่
เว้ย สระผมไปฟ้าสระผมเลยโอ้โห สนุกสนานไปเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห เล่นน้ำสงกรานต์กับน้องปลายฟ้าเจ้า
โทรศัพท์เปียกหมดเลย
ว้า สบายสบายสบาย สบายสบายสบายโอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่เดี๋ยวเราดำน้ำให้ดูทุกคนนะทุกคนกดนะทุกคนนะสามสอง
สองหนึ่งไป
หนึ่งนับถึงสิบนะ
อ่ะ ว้า ดูน้องปลายฟ้า ดำน้ำเอาโอ้หนึ่งสองสามโอ้โห
โอ๊ยโอ๊ย
น้ำเข้าตาใช่ไหม
ไม่ใช่ไอ้สบู่เข้าตา
โอ้โห สบายจริงๆโอ้สบายสบาย ว้ายน้องปลายฟ้าขี่หลังละเอาขี่หลัง ขี่หลังกันเลยใส่เล่นน้ำสบายสบายไปเล
เดินเลยเดินเลย
ยโอ้หมูสองตัว หมูสองตัวกิ้งแล้วค่ะ หมูสองตัวกลิ้งแล้วค่ะ โอ้ มาปิด
ย่า
ปิดกันปิดกันโอ้โห
ถ้าทุกคนกดละ กดแชร์กด subscribe
เออ เออ
กดใจ
นั่นแหละ
ฉันเราจะดำน้ำให้ทุกคนย่า หนึ่งถึงสิบนะย่านับเลย
เออเอาเลยหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบโอ้โหเกินสิบด้วยเกินสิบ โอ้สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบยี่สิบ
เย้
เออเล่นสบายเลยน้องปลายฟ้านะเจ้า